ท่านแรกในวันนี้ค่ะ ชื่อคุณนนทกฤษนะคะ คุณนนทกฤษเกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในวันพรุ่งนี้สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าด้วยนะคะ คุณนนทกฤษ คุณนนทกฤษนะคะ แจ้งว่าบัตรประชาชนเลขที่ หกเก้าศูนย์ ดีไหมคะอาจารย์
ก็คุณนนท์กิจก็เป็นคนชาติก่อนเป็นเทวดามาเกิดนะครับ
อืม
รูปร่างหน้าตาก็รูปหล่อหน้าตาดี
ค่ะ
เป็นคนรักบ้านรักครอบครัว ไม่มีคนเกลียดนะครับ เพราะเป็นคนใจดี มีคุณธรรมนะครับ
ค่ะ
ไม่มีจิตใจที่เป็นชั่วช้าหลอกลวงต้มตุ๋น
ค่ะ
หากินแบบทุจริตไม่มีหรอกครับ
ค่ะ ถามว่าการงานการเงินและความรักจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้
การงานก็ทำงานที่ดีนะครับ อย่าไปทำงานที่ผิดผิดพลาดพลาดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คือผิดพลาดหมายถึงผิดกฎหมาย
อะฮะ ค่ะ
ทำอะไรที่บริสุทธิ์แล้วตรงโปร่งใส
ค่ะ
จะดีครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องชีวิตอนาคตก็จะมีอายุยืน
ค่ะ
มีความสุขความสบาย เพราะว่าเลขหกเนี่ยคือความยุติธรรม
ค่ะ อืม
ศูนย์คือจิตวิญญาณ
ค่ะ
เกตก็จิตวิญญาณรวมกันก็แปลว่าผู้มีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ค่ะ
คิดอะไรตรงไปตรงมา
อืม ค่ะ
นี่แหละคนนี้แหละครับ
แล้วเลขที่บ้านของคุณนนทกฤษนะคะ ยี่สิบเก้าทับสองห้าห้า ค่ะ
ครับห้าคือเป็นเป็นดาวธาตุดิน
ค่ะ
จันทร์ก็ธาตุดิน เป็นคู่ธาตุดิน
ค่ะ
จันทร์พฤหัสเนี่ยรวมกันเป็นมันสมอง เป็นความคิดเป็นจิตใจ
อืม
ก็แสดงถึงว่าใครอยู่บ้านหลังนี้ก็มีจิตใจที่มั่นคง
ค่ะ
แน่วแน่ แล้วก็ยึดมั่นในคุณงามความดี
ค่ะ
และเชื่อมั่นในตนเองสูงครับ
ค่ะ เลขโทรศัพท์มือถือของคุณนนทกฤษนะคะ สามหนึ่งสาม ดีไหมคะ
สามหนึ่งสามสามนี่เป็นดาวพลังของการต่อสู้หนึ่งแสดงถึงความยิ่งใหญ่
ค่ะ
ต่อสู้เพื่อความยิ่งใหญ่ แล้วก็ต่อสู้ต่อไป
ค่ะ
สามหนึ่งสาม เพราะนั้นชีวิตก็ต้องมีการต่อสู้อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ประเภทเป็นคนถ้าป่วยเจ็บนะครับ นอนสักชั่วโมงเดียวหายแล้วต่อสู้ต่อ
อืม เป็นคนเข้มแข็ง
เพราะไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ขอนอนพักอีกต่ออีกสักห้าเดือนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นคนพอมีกำลังแล้วก็สู้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
สู้ตลอดเวลา
เป็นนักสู้เหอะคุณนนทกฤษ เรียกได้ว่าการงานการเงินความรักจะได้อะไรมาแบบว่าต้องสู้ต้องฟันฝ่า
ครับ ครับแล้วก็สำคัญคือเป็นคนจิตใจดีด้วย
ค่ะ
อาจจะช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือพวกคนอื่น ไม่ไม่เห็นแก่ตัว
ค่ะ
ทำอะไรเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ต่อมาค่ะ